สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ไว้พักผ่อนได้สบายค่ะทุกท่าน ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ แปลงนี้พร้อมที่ดินโฉนดนสสี่จคุดแดงนะคะ อยู่ที่อำเภอแม่ริมค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โซนดอนแก้วแม่ริม บ้านสบสา หนองฟาน เข้าทางบ่อปุ๊ หรือทางดอนแก้ววิลเลจนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านไม้สภาพดีค่ะ เป็นที่ดินแปลงมุมนะคะ มีทะเบียนบ้านเป็นที่เรียบร้อย แต่จะให้สวยต้องรีโนเวทนิดหน่อยปรับปรุงสักนิดนะคะ พื้นที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ พร้อมมีบ้านไม้หลังโต หนึ่งหลังนะคะ ลักษณะตามรูป สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ หรือว่าจะสร้างบ้านใหม่ก็ได้ค่ะ อยู่ใกล้ถนนวงแหวน อยู่ใกล้กองพันสัตว์ต่างๆ อยู่ใกล้ศูนย์ราชการนะคะ เข้าเมืองก็สะดวกค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง สามารถยื่นสินเชื่อได้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อและนัดชมพื้นที่ค่ะ ติดต่อสายตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้ท่านเรียบร้อยนะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ